สวัสดีครับผมก็มาเจอกันอีกครั้งกับการ unbox นะฮะ DX version Alphamax ค่าย skytube model 18 บวกนะฮะ ฟาโล เวอร์ชัน3 เวอร์ชัน1 ก็โซเฟีย ถ้าใครดูคลิปนี้คลิปแรก เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปเป็น unbox เหมือนกัน การประกอบจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นฟาโล 18 บวก ฟาโลเวอร์ชันธรรมดาก็มีนะ ฟาโลเวอร์ชันธรรมดาจะไม่มี DX เวอร์ชันนะฮะ แล้วก็ จริงๆมันมีด้วยกัน 3 กล่อง กล่องที่ 2 น้องปลาหมึก มาเดือน 9 ผมสร้างผมพีไปแล้ว เดี๋ยวเอามาให้ดู อันนี้เป็นแนวผู้หญิงกับหุ่นฟาโล 18 บวกนะฮะ ก็ มันจะมีเวอร์ชันอันเซจะมีเวอร์ชันแบบว่าอันเซนอะไรพวกนี้ด้วยนะ นี่นะ สิ่งที่เราจะได้มา หน้าตา หน้าประกอบแล้ว หน้าที่ต้องติด decal และก็หุ่น อันนี้คือวิญญาณผีฟาโรห์นะฮะ หน้า กะโหลก มีหน้าโชว์ด้วยทำปากจูโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันนะฮะ เช็คแผงด้านในว่ามีครบไหมนะฮะ แกะออกมา model เต็มแผงเลยนะฮะ สิ่งที่เราจะได้มาของตัวนี้คือ พาร์ทใส นะฮะ 1 2อันนี้เป็นมือของฟาโรห์นะฮะ มือของตัวผู้หญิงนะฮะ 3 4นะฮะ บางส่วนต้องไปทำสีนะ เห็นป่ะ มีรอยต้องทำสีด้วย 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19พร้อมกับตัว Action Base ใหญ่มาก 20 21 22 23 นี่คือชิ้นส่วนปกติผ่านไปเรียบร้อย อันนี้ จะเป็นส่วนของ ตัว 18 บวกนะฮะ ขออนุญาต แกะ มีมือพิเศษนะ อันนี้คงไม่ต้องบอกว่าเป็นอะไรนะฮะ นะฮะ น่าจะรู้กันอยู่แล้ว แล้วเอาไว้ในฐานที่เข้าใจ อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนเพิ่มเติมนะฮะ มีแบบทำสี ประมาณนี้ นะ อันนี้ก็เป็น หน้ากากกระดูก นะตัวฟาโรห์นี่แหละ นี่เป็นผมน้องนะฮะ อันนี้ก็ว่ามีน็อตด้วยเหรอ สงสัยขัน Action Base แน่เลย อันนี้เป็นสีหน้าน้องนะฮะ สีหน้าน้อง แล้วก็มี ดีคอน้ำ นี่นะ แล้วก็ ส่วนนี้จะเป็นคู่มือการประกอบ ถือว่า ชิ้นส่วนน้องเยอะมากนะฮะ ประมาณนี้ เยอะเลย ประกอบกันมันเลยนะฮะ เดี๋ยวคลิปการประกอบก็จะแยกให้ดูต่างหากเนาะ ประมาณนี้นะ โอเค ก็จบ อันนี้คืออะไร นี่คือ ราคาชิ้นส่วน part ย่อย ถ้าหายสั่งซื้อได้ ประมาณนี้ โอเคครับ เก็บเข้าที่เดิมนะฮะ ไม่น่าแผงเยอะจนตาลายนะฮะ แต่คิดว่าไม่น่าขาด โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ เช็คภายในกล่อง สำหรับใครอยากได้ก็ เยอะแยะเลย Shopee อะไรพวกนี้ร้านน่าจะรับ pre มาเยอะนะฮะ แต่จะหมดหรือยังอีกเรื่องนะฮะ ชอบใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนกันก็ดูโฆษณาหรือว่าสมัครสมาชิก หรือว่าจะ donate ลง Super Thanks ด้านล่างก็ได้นะฮะ แล้วก็ ขอบคุณไวรัส mini4wd สปอนเซอร์เรานะฮะ จำหน่ายอะไหล่รถทามิยา แล้วก็ อุปกรณ์ทามิยาใครคิดถึงนักซิ่งสายฟ้า อย่าเอามาระลึกความหลังนะฮะ ก็เข้าไปเลือกชมเลือกดูได้นะครับ มีใครทักไปทางเพจเขาได้ส่วนลดอีก 15% นะ บอกว่ามาจากช่อง White Cat ใคร อยากใช้ coin ก็มีลิงก์ Shopee ด้านล่างเข้าไปเลือกได้ เข้าไป อะไรนะ ใช้ coin แลกเหรียญก็ได้ หรือว่ารอโปรโมชั่น ประจำเดือนก็ค่อยซื้อก็ได้นะฮะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ โอเคครับ เดี๋ยวใส่กล่องให้เรียบร้อยก็จบแล้วฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ